กรรมาธิการปปช.เรียกผู้ว่าสตง.เข้าชี้แจงปมอาคารถล่มภายในวันที่ 30 เมษายนนี้ครับ คุณฉลาดขามช่วง สส.101 พรรคเพื่อไทย ในฐานะประธานกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ หรือว่ากมธ.ปปช.สภาผู้แทนราษฎร เปิดเผยถึงการตรวจสอบกรณีอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน หรือสตง.ที่ถล่มจากเหตุแผ่นดินไหวเมื่อ 28 มีนาคม 68 โดยกมธ.ตั้งข้อสงสัยว่าการก่อสร้างอาคารมูลค่ากว่า 2,000 ล้านบาทนี้ ซึ่งใช้เงินสะสมของสตง.อาจจะมีการทุจริตและใช้วัสดุไม่ได้มาตรฐาน จึงเชิญผู้ว่าการสตง.มาชี้แจงในวันที่ 30 เมษายนนี้ หลังจากที่ทางสตง.ก็เคยขอเลื่อนการชี้แจงมาแล้ว และในวันเดียวกันจะมีการเชิญปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมมาให้ข้อมูลเรื่องของมาตรฐานวัสดุก่อสร้าง และผู้เชี่ยวชาญมาให้ความเห็นเกี่ยวกับความเหมาะสมของการออกแบบและคุณภาพวัสดุ นอกจากนี้ยังตั้งข้อสังเกตกรณีที่สตง.จัดซื้อโทรศัพท์แบบแอนะล็อกจำนวน 2,000 เครื่อง ด้วยงบประมาณกว่า 13 ล้าน6แสนบาทในปี 63 ซึ่งน่าสงสัยถึงความจำเป็นและความคุ้มค่า กมธ.ได้ตั้งข้อสังเกตว่าเรื่องนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะกับหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณเช่นนี้ครับ